เคยได้ยินไหม ยาเม็ดเดียวเปลี่ยนทั้งชีวิต คนบางคนป่วยใกล้ตาย แต่กินเข้าไปกลับฟื้น คนบางคนโดนฟ้องขึ้นศาลกลับชนะ นี่คือเรื่องจริงที่เล่าขานกันมานับร้อยปี จากพระเถราจารย์ผู้เรืองเวท ท่านสร้างวัตถุมงคลเพื่อต้องการช่วยเหลือคน ท่านคือหลวงปู่บุญ ขันธโชติแห่งวัดกลางบางแก้ว และสิ่งที่ท่านสร้างไว้ไม่ได้มีแค่พระเครื่องเท่านั้น แต่มีการสร้างยาวาสนาจินดามณี ยาเทวดาที่คนโบราณบอกว่า ใครได้ครอบครอง จะรวย จะรอด และจะมีวาสนานำทางไป ทั้งชีวิต เรื่องราวทั้งหมดนี้ คุณจะได้รู้ในคลิปนี้จนจบ ณ เมืองนครชัยศรี ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีน มีวัดเก่าแก่ชื่อวัดกลางบางแก้ว ที่ซ่อนเร้นเรื่องราวของพระอริยสงฆ์ผู้หนึ่งไว้ นามของท่านคือ หลวงปู่บุญ ขันธโชติ หรือพระพุทธวิถีนายก หลวงปู่บุญเกิดเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ท่านเกิดในครอบครัวชาวบ้านธรรมดา บิดาชื่อนายเสง มารดาชื่อนางลิม เป็นบุตรชายคนโตจากพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน เด็กชายบุญเคยป่วยหนักถึงขั้นหมดสติ จนเข้าใจว่าตายไปแล้ว แต่กลับฟื้นขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ จึงตั้งชื่อว่าบุญ เมื่อบิดาถึงแก่กรรม ท่านได้ย้ายมาอยู่กับป้าที่นำไปฝากกับพระประหลัดทอง ณ วัดคงคาราม หรือวัดกลางบางแก้วนั่นเอง พออายุครบ สิบห้า ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร และต่อมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยสิบสอง โดยมีพระประหลัดปาน วัดตุ๊กตา เป็นพระอุปชา ได้รับฉายาทางธรรมว่า ขันธโชติ ซึ่งมีความหมายว่า ผู้มีรัศมีแห่งขันธ์ทั้งหลาย ชีวิตในสมณเพศของหลวงปู่บุญไม่ใช่เพียงการศึกษาพระธรรมเท่านั้น แต่ท่านยังศึกษาเวทวิทยาคม ตำรายาโบราณ ตำราแพทย์แผนไทย และคาถาอาคม จากครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่แห่งนครปฐมและสุพรรณบุรี ปีพศ สอง พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า หลวงปู่บุญได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว ท่านเริ่มสร้างวัตถุมงคล และด้วยเจตนาแห่งความเมตตา ท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้างเหรียญเจ้าสัว พระชัย วัด เบี้ยแก้ และพระผงยาวาสนา จินดามณี อันมีชื่อเสียงไปทั่วทั้งประเทศ วัตถุมงคลของท่านเป็นที่กล่าวขานถึงคุณวิเศษในการคุ้มครองป้องกันภัย เมตตามหานิยม และที่โดดเด่นอย่างยิ่งคือ ความสามารถในการรักษาโรคต่างๆ ทั้งเบี้ยแก้ที่ใช้แก้อัปมงคล เสนียดจันไร และพระผงยาจินดามณีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นยาเทวดาที่สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของผู้คน ถ้าจะกล่าวถึงผงยาวาสนาจินดามณี หรือที่คนโบราณเรียกว่า ยาวาสนา เป็นตำรับยาสมุนไพรโบราณ ในตำราแพทย์แผนไทยสมัยอยุธยา มีสรรพคุณทั้งด้านการรักษา โรคและเสริมวาสนา ส่วนผสมมีทั้งของหายากและของสูงค่า เช่น ดอกคลาด ดอกจัน เปราะหอม กำยาน โกฐทั้งห้า ทองน้ำประสาน กิษดา พิมเสน ชะมด น้ำผึ้ง น้ำมะนาว น้ำมะเขือคืน รวงรัน และอื่นๆ เป็นต้น ทุกขั้นตอนในการทำต้องมีการเสกคาถากำกับ เช่น การบดสมุนไพรด้วยหิมที่ลงอักขระ การเลือก เลิก ปลุกเสกในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง และที่สำคัญคือต้องปลุกเสกตลอดเจ็ดเสาร์เจ็ดอังคาร เพื่อบรรจุพลังจิตและพลังเวทลงไปในแต่ละเม็ดยา ตำราโบราณระบุชัดว่า ผู้ที่ได้กินยาจินดามณี จะมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา โรคร้ายต่างๆ หายไปโดยน่าอัศจรรย์ หากตกที่นั่งลำบากด้านคดีความ ให้ใช้น้ำเสกคาถากับเม็ดยา แล้วประพรมจะเกิดเมตตาอัศจรรย์ หากใช้เสกเพื่อปัญญาจะจดจำคาถาและวิชาได้โดยง่าย มีการเล่าว่าผู้ใดรับเม็ดยาไว้ประจำตัว แม้ยังไม่กิน ก็ให้สวดคาถาเสริมฤทธิ์ทุกวัน จะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย เสริมบุญฤทธิ์ อำนาจ วาสนา ชื่อเสียงเงินทอง และอาจเปลี่ยนชะตากรรมที่ตกต่ำให้พลิกฟื้นขึ้นได้ ผงยาจินดามณีถือเป็นของสูง เพราะการจัดสร้างมีข้อกำหนดว่าต้องสร้างเพื่อการช่วยเหลือมนุษย์เท่านั้น ห้ามสร้างเพื่อการค้าหรือหาประโยชน์ส่วนตน หากฝ่าฝืนคำสาปแช่งของครูบาอาจารย์ ย่อมมีอันเป็นไป ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมจึงหาพระผงจินดามณีแท้ได้ยากยิ่งในปัจจุบัน มวลสารสำคัญในการสร้างบางชนิดมีราคาสูงมาก เช่น อำพันปลาวาฬ น้ำมันเสือยา นอแรด หรือแม้แต่งากำจัดและเขากวางหลุด ทำให้ผู้มีจิตบริสุทธิ์เท่านั้นที่กล้ารับหน้าที่สร้าง ตลอดชีวิตหลวงปู่บุญท่านเมตตาและช่วยเหลือผู้คน พระคาถาเสกยาจินดามณีของท่านนั้น ก็เป็นมนต์ครอบจักรวาล ซึ่งผู้ศรัทธาสามารถสวดภาวนาได้โดยไม่ต้องมียา หากใจตั้งมั่นศรัทธาจริง นำสิ่งดีมาสู่ชีวิตได้ หลวงปู่บุญมรณภาพเมื่อวันที่ แปด เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รวมอายุได้ แปดสิบหก ปี สองร้อยเจ็ดสิบห้า วัน หกสิบหก พรรษา แต่เรื่องราวของท่านยังคงเป็นที่เล่าขาน วัตถุมงคลของท่านยังคงเป็นที่แสวงหา และชื่อของท่านยังคงเป็นสัญลักษณ์ของสายวิชาวัดกลางบางแก้ว ที่สืบสานมาไม่ขาดสาย โดยวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญที่เป็นที่นิยมและมีผู้แสวงหา มีดังนี้ หนึ่ง เหรียญหล่อเจ้าสัว รุ่นแรก พระพุทธฤทธีนายก หลวงปู่บุญ ขันธโชติ วัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เหรียญหล่อยอดนิยมอันดับหนึ่งนครปฐม และเป็นเหรียญหล่อราคาหลักล้าน เดิมเริ่มสร้างโดยคณะศิษย์ที่ล้วนเป็นกหบดี พ่อค้า ข้าราชการ เจ้าของกิจการในเมืองนครชัยศรี กำหนดนามตามรูปแบบเรียกเป็นเหรียญซุ้มกระจัง พอสร้างเสร็จเผยแพร่ออกไป พบมีอานุภาพด้านเมตตา โชคลาภเด่นชัด จึงเรียกเป็นเหรียญเจ้าสัว เป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะผสมทองแดงกับเนื้อเงิน ด้านหน้าเป็นองค์พระนั่งปางสมาธิทรงซุ้มกระจัง ด้านหลังเรียบมักมีรอยลายมือจานอักขระตัวเถาะ ปัจจุบันอย่าว่าแต่หาบูชา แค่หาดูยังยาก สอง เบี้ยแก้ หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว สร้างตามแบบหลวงปู่ทอง อาจารย์ของท่าน โดยใช้ตะกั่วนมรีดมือแบบโบราณ ลงชาแดงและจานยันครบสูตร การสร้างแต่ละลูกต้องมีพิธีกรรมเต็มรูปแบบ ผู้ขอทำต้องเตรียมของครบ หอยเบี้ยต้องนับได้ สามสิบสอง ฟัน ประหลอด หนึ่ง บาท ชันโรงใต้ดิน แผ่นตะกั่ว และของบูชาอื่นๆ หลวงปู่จะทำพิธีปลุกเสกพระหลอด แล้วบรรจุลงหอยเบี้ย ปิดด้วยชันโรง เสกพระเวท และให้พระในวัดช่วยหุ้มตะกั่ว จากนั้นท่านจะลงอักขระอีกครั้ง ปลุกเสกซ้ำ แล้วจึงมอบให้เจ้าของไปถักเชือกเอง อานุภาพสูงมาก ขังกันและแก้คุณไสย ผี คนใส่ เสนียดจันไร ภูตผี อาการหลอน วิญญาณร้าย ยาพิษ ยาสั่ง โรคเวรโรคกรรม หรือแม้แต่อาราธนา ใช้ทำน้ำมนต์ ดื่มกินก็ได้ เบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญ จึงไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่คือครูที่มีชีวิตและแรงครูเวทเต็มเปี่ยม สาม ตะกรุดหน้าผากเสือของหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว ถือเป็นของวิเศษระดับครู เพราะสร้างได้น้อยมาก หนึ่งตัวเสือใช้หนังได้แค่ดอกเดียวเท่านั้น โดยต้องใช้หนังเฉพาะระหว่างคิ้วของเสือ ซึ่งเป็นจุดรวมพลังอำนาจ หากใช้ส่วนอื่น ตบะจะไม่แรง ขั้นตอนการสร้างก็ไม่ธรรมดา ต้องจัดพิธีใหญ่ บวงสรวงครู บูชาเทวดา มีบายสี หัวหมู และจัดฤกษ์เฉพาะ กว่าจะลงยันได้หนึ่งดอก ใช้เวลานาน แถมต้องปลุกเสกถึงเจ็ดเสา เจ็ดอังคาร จึงสำเร็จอาคม ลักษณะตะกรุดจะใช้หนังหน้าผากเสือม้วนเคียง สองถึงสาม รอบ เพราะหนามาก แล้วถักเชือกแน่นเพื่อไม่ให้คลายตัวออก ส่วนใหญ่ลงรักหรือแม้แต่ปิดทองทั้งดอกก็มี ตะกรุดของหลวงปู่บุญจึงไม่เหมือนใคร และไม่อาจเลียนแบบได้ง่าย อานุภาพสูงมากในด้านมหาอำนาจ คุ้มภัย แคล้วคลาด และสะท้อนสิ่งไม่ดีกลับไปอย่างรุนแรง ผู้มีวาสนาเท่านั้นจึงจะได้ครอบครองของวิเศษชิ้นนี้ สี่ พระพิมพ์ต่างๆที่สร้างด้วยพระผงยาวาสนาจินดามณี เช่น พิมพ์ลีลาซุ้มขีด หนังตะลุง พิมพ์ลีลากลับด้าน พิมพ์ซุ้มระฆัง พิมพ์นาคปลกเล็ก พิมพ์สมเด็จพระประธาน พิมพ์สมเด็จฐานหกชั้น ไพ่ตอง พิมพ์สมาธิซุ้มแหลมใหญ่ กลาง เล็ก พิมพ์มารวิชัย ซุ้มรัตนาตรัย และพิมพ์เสียนโล้นสะดุ้งกลับ ห้า พระเครื่องดินเผาของท่านนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายพิมพ์ ได้แก่ พิมพ์ปลกโพใหญ่ พิมพ์ปลกโพเล็ก พิมพ์นางพญาสมาธิเพชรใหญ่ พิมพ์นางพญาสมาธิเพชรเล็ก พิมพ์นาคปรกใหญ่ พิมพ์นาคปรกเล็ก พิมพ์ซุ้มรัศมี พิมพ์ซุ้มแหลมใหญ่ พิมพ์ซุ้มแหลมเล็ก พิมพ์ซุ้มโค้ง พิมพ์เสียนโล้นสะดุ้งกลับ คำสอนของหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ถ้าตั้งใจจริงและมีใจต่อเนื่อง นั่นแหละความเข้มแข็ง นั่นแหละกำลังที่มากพอ จะเปลี่ยนชะตาตัวเองสำเร็จ
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป